ไปยังไปยัง
เอาพ่อสออาม
เฮ็ด โอ้บ่แม่น
ไปยังเอาวิน
เอ้า
ที่ฐานพระ
เอาเอาวิน
เอ้า เอ้า
คุณท่านผู้ชม
เอามางวดแล้วบ่เห็น
เอาไปไหนเลขเขาแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ย
วันที่แล้วว่าได้ซองบ่เห็น
โอ้บ่ได้ซอง
เอาวินไปไหนเลขเขา
สามห้า
โอ้ยเขาบ่เห็นเห็นบ่
บ่เห็นบ่เห็น
ท่านผู้ชม
งวดที่แล้วน่ะ
คันเห็นเนี่ยอาม
ปู่ฤาษีเอา
เอ้า
อาม
คันเห็นงวดที่แล้วเขาเต็มๆเนาะ
เขาเต็มเต็มเลยอาม
เออ เอาต่อยเห็นยังก็ต่อยมัน
แหมเป็นปู่ฤาษีแหม
เอาอยู่ต่อย
ใช่เอาท่านผู้ชมรู้ชื่อแล้วครับผมรู้ชื่อแล้ว
คือภาษา ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
นั่นมา
ทัศนมงคล ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้อยู่ที่ปู่ฤาษีนะครับกลางป่าใหญ่นะครับผมนะท่านผู้ชมนะ ก็ วันนี้นะครับมาขอโชคขอลาภมาตามต่อนะครับผมนะ มาตามต่อนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ซึ่งบอกว่าให้ตามตรงนี้นะเอาวินเนาะ
เอาอาม กด
อืม
กดน้ำพัดลมลงเดี๋ยวไปเอา
เอออ่าเจ็บเจ็บเจ็บขึ้นมานะครับชมนี่เห็นไหมที่เห็นพระ ที่แรกเห็นเป็นรูปคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นรูปไม้เนาะที่ได้เป็นพระนอนที่ผมกับป้าต่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวมาตามต่อให้นะครับท่านผู้ชมนะ
นี่ยังเขาไม่เห็น
อ่า
เฮ็ดบ่
เอาบ่แม่นอาม
แม่นเฮ็ดออกบ่
ไปยัง
ฮะ
ไปยัง
เอาพ่อสออาม
เฮ็ด โอ้บ่แม่น
ไปยังเอาวิน
เอ้า
ที่ฐานพระฐาน
เอาเอาวิน
เอ้า เอ้า
คุณท่านผู้ชม
เอามางวดแล้วบ่เห็น
เอาไปไหนเลขเขาแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ย
วันที่แล้วว่าได้ซองบ่เห็น
โอ้บ่ได้ซอง
เอาวินไปไหนเลขเขา
สามห้า
โอ้ยเขาบ่เห็นเห็นบ่
บ่เห็นบ่เห็น
ปา
ท่านผู้ชม
งวดที่แล้วน่ะ
คันเห็นเนี่ยอามเขาเลย
ปู่ฤาษีเอา
เอ้า
อาม
คันเห็นงวดที่แล้วเขาเต็มๆเนาะ
เขาเต็มเต็มเลยอาม
เออ
แต่ว่าเลขขนาดเลขเซียมซี่ยังได้หาซีซีอาม
เออ
นะครับท่านผู้ชม
เออเลขธูปก็ได้สามสามห้าบ่
เออ
เฮ้ยบ่แม่นสามสามสอง
สามสามสองเลขท่านผู้ชมเพิ่นให้เลขเขาด้วยท่านผู้ชม
โอ้ย
นี่แหม่ เอาเอาวิเอาวิเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเอาเอา
พ่อสอนมา
อามเบิ่งแมน
แม่นเอาเปิดเปิดต่อไปกันน่ะ
ขอโทษเด้อปู่เด้อ
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
โอ้ย
เอา
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าสามห้า
วันที่ยี่สิบห้าตุลาพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า บ่เห็นนะนี่อาวินถ้า
อ๋อบ่เห็น
บ่เห็น
ถ้าเห็นนะถ้าเห็นเนี่ยคือเลขเข้าเต็มเต็มเลย
แม่นถ้าเห็นเนี่ย
แมนอยู่ฐานอยู่ฐานเพิ่นเลยครับท่านผู้ชมเอ้
อืม
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยปลาลั่นแล้วพี่ปลาลั่นแล้ว
ย อืม
เอาสร้างแต่เอาสร้างแต่เมื่อพ.ศ.
โอ้โอ้
แสดงว่า
พศสองห้าสาม
สามห้า
องค์ปู่ฤาษีตัวนี้นี่สร้างเมื่อปีสามสิบห้า
สามห้า องค์นี้ ครับปู่ฤาษีองค์นี้
โอ้นี่เนาะ
นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่องค์ใหม่นะผู้ชมนะองค์เก่าแก่
สร้างตั้งแต่
องค์เก่า
เลยนะจะบอกให้นะ
เนี่ย
อืม
แสดงว่าปู่ฤาษีองค์นี้สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
เลขออกห้าสามสามห้า
อืม แม่นค่ะ
ป้าแต่ผู้ชมไม่ค่อยลืมเบิ้งค่อยขอโทษค่อยขอโทษ
บ่ใบไม้ปกคลุมแหม
ไม่ไม่มันปกอาเขาไปเห็น
เออเราเราบ่เห็น
ท่านผู้ชม
ยังเหลือ ยังเหลือสองหายได้อาม
เออเหลือสอง
สองหา
เหลือสองหาย
ห้า
โอ้ยอาเอ้ยสองหา
นะครับท่านผู้ชม
บ่แน่
สอง
แม่นสองห้า
ป้าอาวินขนลุกเลยอาวินเพิ่นให้เข่าด้วย
โอ้
คันคัน
อาวิน
เนาะงวดที่แล้วเรามานั่งขอเราก็บ่ได้เอะใจเนาะ
เขาไม่ได้เอะใจเลยท่านผู้ชม
บ่ได้ขวดเบิ่งแหม
เพิ่นให้เข่าท่านผู้ชม
โอ้ นี่คล้ายๆกับว่าเพิ่นเพิ่นเอาขวดน้ำล้มลง
เออ
อืม
เอาไปหยิบขวดน้ำขึ้น
ติขวดน้ำล้มแม่น
โอ
แม่น
บ่ที่แร้กนั่นอ๋อ
โอ้เพิ่น คล้ายๆกับว่าเพิ่นซื่อเพิ่นอยากบอกอยากบอกว่า
อ๋อ
เป็นหยังคือบ่พากัน
อืม
แต่ว่า
เบิ่งอยู่หม้องนี้
ปังแท้งวด
อืม
จั่งซี้นะ
นี้เนาะเนี่ย
โอ้อ่า
อ้ายเราให้
ฤาษีเพิ่นให้แล้วเนาะค่ะ
เต็มๆเลยนี่
ขนลุกเลยอ่ะเอ้ย
โอ้
อ๋อ
โอ้ยอ่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะ
นะครับท่านผู้ชม
แสดงว่า
เอา
โอ้เพิ่นให้อีหลี
ปู่ฤาษีเพิ่นให้
เดี๋ยวงวดนี้มาตาม
ท่านผู้ชม
เต็มๆเนาะค่ะ
ต่ออามตามต่อมาขอโชคลาภนะเพิ่น
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยขอเพิ่นเด้อบอกกล่าวเพิ่นเด้อเพิ่นให้โชคให้ลาภ
อืม
แม่นเพิ่
หมู่เจ้า
อืม
นให้
นะครับท่านผู้ชม
บอกโชคบอกลาภขอโชคขอลาภเพิ่นเลยนี่เพราะว่าจีว่าสอเพิ่นยี่สิบห้าตุลาสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสามสิบห้าท่านผู้ชมเอ้ยหาสามสามหาเข้ามาเต็มเต็มไม่
อืม
เต็มเต็มเลย
นานถือชะตาทั้งเพิ่น
อืม
จึงได้มาเห็น
อืม
เออ
ท่านผู้ชม
ของ ของงวดแรกเลยเนาะอามมาพอกัน
เพื่อเผลอเดี๋ยวเพิ่นให้เข้าสามตัวเพราะว่ามันมีหาซีซี
เอ้าเอฟ
แม่น
ซี เพิ่นได้เดะล่ะ
มันบ่เอ้า
แม่น เลขธูปเลขเซียมซีเพิ่นจับใส่กัน
ท่านผู้โอ
เอ้
ท่านผู้
เพิ่นว่าตอง
อ
ชมเอ้ย
สาม
เออ
ตองสามแล้วก็มาตองสี่
เซียมซี่ค่ะผิดแต้มเดียวแม่นบ่
เออมีห้ามีสี่
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยเต็มเต็มท่านผู้ชม
อืม
มาเต็มเต็มเลยครับผมไม่ได้เอะใจเลยว่าตรงนี้ว่ามีฐานตรงพศแต่เราไม่เอะใจเลย
อืม แม่น แม่นค่ะ
ไม่ได้บ่บ่ได้เบิ่ง
โอ้โหอาวินเลย
พอ ขี้ดินกับใบไม้ไปโปกไว้
เออ
นี่มางวดนี้ถ้าขวดน้ำบ่ล่มบ่ล่มใส่นี่
บ่รู้
บ่ลมใส่บ่เห็นได้นี่ท่านผู้ชม
บ่รู้ บ่เห็นเลยครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะพระนอน
นะครับ อืมท่านผู้ชมเอ้ยนี่พระนอน
นะครับท่านผู้ชม
พระนอน
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมจะได้เตรียมธูปเทียนกราบไหว้แล้วก็เอาของเซ่นไหว้เพิ่นเนาะครับ
อ๋อ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม แสดงว่าปู่ฤาษีเพิ่นให้เข้าเนาะค่ะนี่
อืม
บ่เห็นค่ะงวดที่แล้วมานั่น
ผมชิงลุกเลยอ่ะ
พอดีทางไอ้ช่วงมาวินเพิ่นเห็นขวดน้ำล้มเพิ่นมาหยิบขวดน้ำขึ้นจั่งเห็นอิหยังขาวๆเลยค่ะเลยกวดเบิ่งเลยเลยเลยเอาดินออกใบไม้
อืม
อืมครับท่านผู้ชม
ออกเบิ่ง จั่งได้เห็นแบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
คนลุกได้เนาะ
แสดงว่าปู่ฤาษีเพิ่นให้เนาะค่ะ
แมนนี่ผู้ชมโอ้ยไม่
โอ้เขี้ยวใหม่เพิ่นเพิ่นเพิ่
อ๋อ
มีแต่พดโพธรูป
นงามเลยท่านผู้ชมเลยโอ้ยเป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักเพิ่นอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นทรงเพิ่นอยากได้อาสมใหม่อยู่เมื่อคืนแต่ว่าเพียงแต่ว่าอ่า
อือ อืม
เลขบ่หันเนาะชมเอ้ยนี่เพิ่นได้อาสมใหม่แท้เลย
เพิ่นให้เรามาตามต่อบ่แน่เดะงวดนี้เพิ่นอาจสิให้สามตัวตรงตรงก็เป็นไปได้
แม่น มันคือมันเป็นไปได้บ่แล้วสองห้าสามห้าอาจสิออกอีกก็ได้เด้อครับ
อืม แมน
ห้าสามห้าหรือว่าสองห้าสามหรือว่าสองห้า
บ่แม่นงวดที่แล้วแหม่ท่านผู้ชมเนาะโอ้ยพศเขา
นะครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ่เห็น นะครับ
ครับผมถูกต้องแล้วครับ
ต้องยุ่งกัด
โอ้โหไปเอาไปขอไปเอา
ไป
ไปท่านผู้ชมนะ
ไปค่ะเดี๋ยว
ไปนะครับ
เดี๋ยวมา
ไปเตรียม
เดี๋ยวเตรียมเตรียมธูปเทียนกลับไหว้
กราบไหว้ คือขอโทษจริงๆท่านผู้ชมไม่เห็นเพิ่งจะมาเห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตกใจ เออ ตกใจดีใจแห้งไร
ดีใจให้ไร
แม่น
ที่จริงเอาตรงนะงวดที่แล้วเพิ่นให้เขา
อืมให้เข้า
งวดที่แล้วเพิ่นให้เขาท่านผู้ชม
เข้าแล้วเนาะเลขธูปกับเลขเซียมซี
อือหืออ่าสุดยอดอ่ะดูดูนี่เห็นยังมาถึงเลยเดี๋ยวนี้
แม่น
ขนลุกแห้งท่านผู้ชมนะครับขนลุกอย่างแรง
ค่ะ อืม
ตรงๆเลยท่านผู้ชมเอ้ยงวดงวดนี่เพิ่นที่ให้เจ้าละ
เลข ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ดูนะครับ
อืม
พระ
อืม
เต็มเต็มเลยอาวินเลย
นอนนะครับพระเป็นนอน
ไปท่านผู้ชมนะครับ
ปางสายญาตินะครับ
เดี๋ยวไปขอกันครับผมนะครับ ของงวดงวดนี้นะครับ สิบหก สิงหาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็เอาตามนี้
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวขอโชคขอลาภกันนะครับ ผมไป
มาก่อนนะ
โอเคครับผม
ไปเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนกราบไหว้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวขอหักกิ่งไม้ออกกันนะ
สวัสดี
บังเงาผมนิดนึง
ท่านเนาะค่ะเนาะ
นี่
โอ้ยท่านผู้ชมเลย
เสียดายเนาะครับ
ที่จริงเป็นไห่เข่าท่านผู้ชมไห่มาสามโตกับว่าได้เลย
แม่น
ท่านผู้ชมครับเขย่า ซี เอ็ม ซี ก็ได้มาห้าสี่สี่แล้วเลขอ่าอะไรนะ
เลขธูป
เลขทูบได้มาสามสองสองสามสามสองหรือยัง
สามสาม
สามสามสอง
สามสามสองนะครับ แล้วก็เลขพศฐานเพลินยี่สิบห้าตุลาพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้างวดที่แล้วไม่เห็นน้องอาต่อยอาวิน
ใบไม้แมนใบไม้ปกไว้ครับท่านผู้ชม
เออ
ที่ฐานเพิ่นเท่ากับว่าฉลาดใจในการ
ไม่ได้ชะล่าใจคือเราไม่เห็นจริง
เออ
ๆ นะครับ ไม่เห็นจริงๆท่านผู้ชมเอ้ยกูเป็นไห้เจ้าแน่งวดนี้งวดนี้จะผ่านเลยเด้องวดนี้ห้ามพลาดเลยนะ
แม่นค่ะ
ขาดว่าได้ได้งวด
ผ่านไปเลยเลยท่านผู้ชม
งวดว่าหันคือว่าเขาสามโตเลยเด้
แมน
เทียมซี่หาซีซีเนี่ยถือว่าพลิกแต้มเดียวนะครับท่านผู้ชม
พวกดูเลยปีสองเลยพี่
ป๊าดคือแม่นแท้
เลขทูปสามสามสองบอก
แมน
แม่น
สามสามสอง
เอฟซีเพิ่นยังว่าถูกกับเซียมซีจับใส่เอาเพราะว่าเลขมันตอง
ว่าวินปักข้างหน้าเลยข้างหน้าไปอีกไปอีกสองขอเลยบอตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางคืออีกทีนึงเออนั่นน่ะ
ไม่ดีนะคุณ
เป็นเรื่องหาใบไม้เพราะว่าท่านผู้ชมแล้ว
คนลุกดีเลย
ดินติดที่เป็นปูนเข้าหาใบไม้ห้องไปตัวตัวไม่ไหม้
ยุงเยอะนะครับท่านผู้ชมนะอยู่ที่กลางป่า
เอฟ ซี เพิ่นก็อันนี้เนาะว่าเลขธูปก็ตองเลขเซียมซีก็ตองจับใส่กันว่าซั่นว่า
แมน
นั่นแหละคนเขาเรียกว่าคนปองคนฉลาด
แมนครับ
คนมี
มันว่ามันมีซีมีหามีสาม
ปฏิภาณไว้อีก เขาเลยจับใส่กัน
เออจับใส่กันว่าซั่น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อสอเต็มเต็ม
อ่านี่แหละ
เอางวดนี้บ่บ่บ่ต้องให้จับใส่เด้อเอาสามตัวตรงๆ
งวดนี้เอาตรงๆนะปูเด้อกับปูฤาษีกลางไปไงแต่จะผู้ชมนะ
แม่นค่ะเอา
เอ้า
เซียมซีแหม
ที่ล่มดูเดี๋ยว
สองตัวสามตัว
อืม
เบิดไฟบ่มันเดี๋ยวต่อให้
มาใช่
ต่อให้เลย
ยุงเยอะนะครับท่านผู้ชมนะยุงอย่างเยอะเลย โอ้แต่ขนลุกอ่ะ
แม่น
ขนลุกเลย โอ้ยนี่ เพราะว่างวดงวดที่แล้วท่านผู้ชมที่มาถ่ายทำเนาะ อ่าทั้งได้มาห้าสี่สี่แล้วก็สามสามสองเนาะซึ่งมันมีมีห้ามีสี่มีสามแล้วก็ ถ้ามาเจอเลขพศสามห้านะ
อืม
ตรงเป๊ะเชะเชปะ
อืม
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาบอกกล่าวปู่ฤาษีกลางป่าใหญ่ของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเนาะมา
ครับผม
มากราบไหว้ขอพร้อมกันครับผม
นะครับท่านผู้ชม สา
สาธุ
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุเด้อปู่ฤาษีกลางป่าใหญ่มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุบามคนเดิมพร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมาหาปู่ฤาษีอีกแล้วเพราะว่างวดที่แล้วยังบ่อ่ายังบ่ตรงเลขยังบ่ทันตรงปานใด เพราะว่างวดนี้ลูกหลานอยากมาตามต่อขอโชคลาภบัดนี้ก็มาเห็นเลขพศพศและวันที่ ซึ่งตรงกับ เลข สามห้าห้าสาม ปู่ฤาษีอาจอยากให้แต่ว่าหมดผมหาบ่พ้อบ่เห็นบ่ได้บ่บ่เห็น งวดนี้ก็ขอให้เข้าสามโตตรงๆให้ปังๆบ่ต้องกลับ บ่ต้องลดต้องเพิ่มให้ตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังตกระกำลำบากทั่วโลกให้ได้รับ โชคลาภ เพื่อเป็นการสร้างกุศลบารมีบุญบารมีให้กับ องค์พระฤาษีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่ณสถานที่แห่งนี้ก็จะได้ บุญได้กุศลเพราะว่าเป็นการสร้างบุญบารมีซอยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากทั่วโลกที่เพิ่นกำลังตกระกำลำบากด้วยการให้โชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามโตตรงๆปังๆเด้อสา
สา
ธุ
ธุเด้อเอาตรงๆปังๆเด้องวดงวดนี้เด้อ อ่า ถ้าอยากได้ สารไหมหม่องใดยังไงยังไงเดี๋ยวคนอื่น คนหันปูกันสิให้แต่ว่ามันเพิ่นยังเอามาคักปานใด
อืม
เออ ของ
โอ้ขิวเลย
อืม
ไม่ค้น
ไม่พ้น โอ้ยุงหลายนะครับผู้ชมนะ
ไฟใหม่คน ยุงเยอะ
เอาควกควกนะ
อ่ะบ่หันอวดบ่หันทุกอามเขย่าเห็นปะ
แม่น
ทุกอาม
อ่า บางกับเขาได้ที่ว่าเขาได้
เรา
ขาดพิษแต้มเดียวเมื่อวานพยอเซมซี่เลยหาซีซี
ดีต้อง ได้หาซีซีดีต้องหาซีสามที่จริงถามว่าบวกกับเลขถูกแบบมีสามโตเลย
อืม
เนี่ยจับใส่กัน
เพราะว่าสามสองตัว
จับใจกัน
อืม
สี่กับสองตัว
เอาตรงตรงปังปังเด้อปูเด้อ
สาธุ
ลูกหลานบ่เห็นอีหลีพ่อสอปูงวดนี้จัดเลขเซียมซี่หรือเลขทูบเอาจังๆงวดนี้ปังๆเด้อปูเด้อสิบหกสิงหาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภตรงๆงวดนี้ปังๆเดี๋ยวจะจัดให้ สมณคุณงามๆเลยงวดงวดนี้ให้ปูได้อิ่มหนำสำราญทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น
เด้อปูเด้อสาธุ
เออ
หมายแรกครับผม หมายแรกนะครับได้มาหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชมหมายแรก
เจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม
หมายเลขเจ็ดนะครับ
หมายแรกหมายเลขเจ็ด
หมายที่สองนะปูเด้อปูหมักไม่ใดก็หยิบออกมาโลด
หมายที่สอง
หมายที่สองครับผม ได้มาหมายเลขสี่ครับ
หืม
หมายเลขสี่ครับหมายที่สองเจ็ดสี่
สี่ครับ
เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม
มักโตไดปูก็เอาออกมาได้ปูเด้อ หมายที่สามครับผม
ไม้ ที่สาม
ได้มาหมายเลขเจ็ดครับผม เจ็ด สี่เจ็ด
หรือเจ็ดสี่หนึ่ง
แมน
เจ็ด
เจ็ดสี่หนึ่ง
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งหรือหนึ่งคือสี่หนึ่ง
เอ้า เลขทูป
เจ็ดสี่เท่านั้นเอาตัวที่สองก็คือเลขหนึ่งแถม
เจ็ดเลย ถ้าว่าเจ็ดกับหนึ่ง อ่า
แสดงว่าผู้มันเสียหายแล้ว
อีหลี
เลขทูปไม่สองตัวแล้วครับท่านผู้ชม
ตัวแรกสี่ตัวที่สองถ้าไม่หนึ่งก็เจ็ดพอมัน
แมน
หัวมันมาเป็นเจ็ดเลย
อ่า แต่วันหนึ่งครับเกี่ยวกับพี่น้องที่แล้ว
พี่น้องได้แล้ว
นะ
เป๊ะเลยอ่ะนะขยับที่ยังเป๊ะเลย
อืม
อ่านะครับ
เฮ้ย เห็นดูดาวเขาได้ซื้อลูกสี หอย หอยไตขึ้นมา
อืมหอยบอกหอยทากบอก
ว่าจิต จิตไตมาบอกเลขบ่
หอยทากบอก
แมนไตเห็นมันบนคิวมัน
อืม
ท่านผู้ชมครับคือ
ตามยี่บันนั้นขึ้น
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
น้ำนี่น้ำมัน เออไม่นี่ละน้ำ
โอ้
น้ำ
น้ำอ่า
เออมันอ่านมาปักมืออ่าน เย้บ่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หนาม หนาม
โอ้ย
มีแต่น้ำเด่นไหม
แต่ว่ามันคือเขาเขาคือจังอีหยัง
ปลายมันแหลม
ไปแล้วได้น้ำแห้งพร้อม
เออนี่จังสีแม่นเบิดนี่น้ำเนาะ
โอ้แม่แห้ง โอ้ย
มันเอาออกบ่
น้ำหน่อย
คนมีแต่น้ำเลยเนี่ย
อืม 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 โอ้ยเลขหนึ่งอีตัวที่สอง เลขหนึ่ง
แล้วมันก็เจ็ดอ่ะ
พี่น้อง
เลขหนึ่งชัดเจน
ท่านผู้ชมนะ อาท่านมี คล้ายๆอีหยังตอดได้อ่ะ
เออมันเรียกได้
มันเป็นหนามได้อ่ะ
น้ำ
คือจังคือจังอีหยังตอดเลย
นี่ดิเอาเอาเอาหลักฐานมา เอา เออ
พ่อแมน บ่หนามมันยังเข่าเลยอ่ะ แต่ที่มันคือที่จะโดนหยังตอดติดจังแตนตอดยังไง
บ่โอ้ยบ่แม่นหมดอันนี้ไฟบ่เนาะหมดตัวดำๆว่าเห็นมันไต่งาน
เออ อืม
ตัวที่ไฟตัวดำ
แดงแดงใช่ไหมล่ะ
แกมันบ่เป็นไฟเหรอ
มันตอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอายาหมองที่ทางรถท่ายาหมองเอามาอยู่ แต่ว่า
เพราะว่าเห็นมันไต่อันกางเกงอันตัวดำๆตอด
เอออันนี้แม่นอยู่ตัวนี้มันมันปากบ่เข้าดอกมันบ่แม่นน้ำ
แต่ว่าเขาว่าเป็นหนาม
แดงหมดหมด
อืม
เอาสิไฟ
แสดงว่าเขาแท้
เขาเนี่ย มีแดงแดงด้วย นะครับท่านผู้ชมเอา เอาสิเดี๋ยวมาดูเลขทูบกันเดี๋ยวมาดูตามจุดต่างๆดีกว่า นะครับท่านผู้ชมนะไปโอเคครับผมตามนั้นครับผมอยู่ไปเดี๋ยวยุงเยอะนะครับผมนะไปโอเคครับตามนั้นครับ นะครับท่านผู้ชมเอาต่อยเห็นยังต่อยบ้าง
เป็น
เอาอยู่ต่อย
สีแหม
ใช่เอาท่านผู้ชมรู้ชื่อแล้วครับผมรู้ชื่อแล้ว
โอ้ฤาษีนี่แหม
โอ้อยู่ซื้อฐานหมดเลย
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยเขียนก่อนเขียนก่อนท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบิ่ง
จูจูครับผมจูจู
บ่กล้าบ่กล้าลาลาบลวงไปหลายเนาะครับ
บ่เห็นอีหยังโผล่ขึ้นมาแหม
มีอันฉีดินมีใบไม้ไปปกปิดไว้ยายต่อยพอดี
โอ้
เพิ่นอันสิ
เพิ่นเลย
แสดงว่าเพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นบอก
เพิ่นเห็นตัวหนังสือแบบแบบ
เนี่ย ฤาษีทัศนะ
มงคลเห็นบ่
โอ้ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเด้อ
ปู่ฤาษีทัศนะมงคล นะครับ โอ้อวิน คนรู้กันวิน
มีสื่ออยู่เนาะ
เพิ่นมีสื่ออยู่ตอนนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้อวินตรงตรงเลย
มีหยังอีกนี่ต่อไป
อีหยังต่อยเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขุดขุดขุดมาเลยขุดมาเลย
เอา
ท่านผู้ชมครับจู่ๆครับผม
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นที่ฮือฮามากเลยนะครับ เป็นที่ฮือฮามากเลย ซึ่งเราไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
เบิ่งเด็กถูกก่อน เบิ่งเด็กถูกเพราะว่าพอเบิ่งเด็กถูกแล้วเฮาสิ
จู่ๆป้าต่อยเพิ่นนึกได้ว่า
เพิ่นเห็นตัว
อยากเอาอยากประมาณตรงเนี้ย
ไปเนาะค่ะท่านผู้
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกสิล่มเบิ่งเบิ่งเลขถูกก่อน
ว่าคนลูกได้อ่ะ
เราเราปัดกวาดแขน
อ๋อ พระฤาษี พระฤาษีทัศนมงคล
อืม
อื ม
นะครับผมนะ
ครับ
ชื่อมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะชูมให้ดูนะครับ
เลขทูปก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่ไง
สี่หนึ่งสามนะครับสี่หนึ่งสาม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ฮะ
สี่หนึ่งสามนะครับเลขทูป
สี่หนึ่งสามหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันเด้
ชื่อสามอา
นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
เออเฮ้ย ตกใจหมดโอ้ยอย่าเอ้ย
โอ้ตกใจเนาะ
อืม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขถูก
นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สี่หนึ่ง
เดี๋ยวค่อย
โปรดใช้
สามหรือ
ดูเดี๋ยวค่อยดู
วิจารณญาณในการรับชมเอาเอา
สี่เจ็ดสามเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาวิ
เอา
ปัดเสือออกก่อนปัดเสือออกก่อน
ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
เอาเสือออกให้เห็นให้เห็นชัดเจน
โอเคโอเคโอเค
วิจารณญาณในการ
เอาเสือออกให้เห็นชัดเจนเลย
เลยเลย
ท่านผู้ชมนะครับ
เรื่องความทำไม
พระฤาษีหรือปู่ฤาษีแล้วกัน พระฤาษี ทัศน
ตามนั้นเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชม
มงคล ผมเพิ่งรู้จักชื่อเพิ่น นะครับคือเราเราเรียกว่าปู่ฤาษีกลางป่าใหญ่ นะครับท่านผู้ชมนะ
แสดงว่ามาหวดนี้
เออ
เนี่ยแสดงว่ามาหวดนี้ได้รู้จักรู้แจ้งเลยว่าคือมันว่า
รู้แจ้งเห็นพ่อสอหมดทุกอย่างเลยนะวินนะ
เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว นี่เลขอีกนี่
เอียง เอ้า
เอาอีหยังนั่น
เจ็ดสิบ
เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสามปีบ่
เจ็ดสามหรือเจ็ดแปดเบิ้งเบิ้งก่อนเบิ้งก่อน
อุ้ยท่านผู้ชมเจออะไรแบบแปลกๆกันนะครับผมท่านผู้ชมนะ
อายุเพิ่นพ่อ เจออายุพ่อเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เจออะไรแปลกๆเจออายุเจอทุกอย่างเลยท่านผู้ชม นะครับคือแปลกมากๆเลยวันนี้เนี่ย
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
วันนี้นี่ เหมือนปู่ต้องการให้เรามาขอโชคขอลาภปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะเอาวินทักไปเรื่อยทักไปเรื่อย
เดี๋ยวจะมาเป็นสี่สามตัวของอยู่อ่ะ
มันเป็นสามตัวบ่
เดี๋ยวเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ท่านผู้ชมแปลกมากๆท่านผู้ชม
เฮ็ดจังไดดอกมื้อนี้เพิ่นอยากให้มาแหม
ท่านผู้ชมใครที่ได้ดูคลิปนี้นะ
เจ็ดสามหนึ่ง
ฮะ
เจ็ดสามหนึ่ง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้โชคขอเด้อ
ท่านผู้ชมแปลกมากๆนะครับ
แต่ว่าตรงนี้บอกว่าอยากไปลือของเพิ่นนี่เป็นเป็นฝังอยู่
เดี๋ยวอาวิน อาวิน อ่า
เอาอยู่นี่ก็มีอีหยัง
อาต่อยจัดเลย
นี่
ท่านผู้ชมจู่ๆแบบเหมือนเหมือนเพิ่นมีอะไรเพิ่นมีอะไร
เอา เอาตามเบิ่งเลขถูกไป
โดนจิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขทูบยังไม่ดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
เอาเบิ่งเบิ่งเลข
ตามเบิ่งเลขถูก
อือ
ถูกก่อน
ก่อนเลขถูกเดี๋ยวเลขถูกสิพัง
หือแป๊บนึงอีเวอร์อีเวอร์อีเวอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตามเบิ่งเลขถูกก่อนเถอะ
เดี๋ยวเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเจ้าเจ้าเขาจะว่าข่อยว่าเห็นเลขทูบอีก นี่นะเลขทูบนะ เลขทูบสี่หนึ่งสามนะ เห็นไหม สี่หนึ่งสามนะครับเลขทูบนะ เห็นนะอีเวอร์เด้อ อืม เลขทูบสี่หนึ่งสามนะครับขอให้โชคดีเฮงๆรวย
แม่นค่ะท่านผู้ชมนี่
นะครับ อ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันจะให้รู้เห็นชี้แจ้งเลยว่า
เอา
เห็นยังไง ปู่เพิ่นเพิ่นจะเปิดเผยให้ดูเลยท่านผู้ชม
แม่นแม่น
นะครับ
เดี๋ยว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 ผมเคลียร์เคลียร์ให้ดูครับท่านผู้ชม
ว้า
พี่ลุกเลยอ่ะพี่ลุกเลย
ท่านผู้ชม
เอานี่อีหยังมีสามมีหนึ่งพร้อมนี่
อาวิน อาวิน เมื่ออำแปลกมากเลยอาวิน
เป็นหยัง
โดนโดนตีเนี่ยคือยังเป็นรูปเทวดาไหม โดนหมดกันก็ยังเป็นมันลามมันเป็นเทวเทวดาเลย
เออเดี๋ยว
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไปดูที่มืออาร์มด้วยที่โดนมดต่อยแล้วก็
แปลกมากๆครับผมท่านผู้ชม อ่า
คล้ายๆเป็นผื่นขึ้นเหมือนรูปเทวดา
เป็นผื่นขึ้นเหมือนเหมือนเป็นรูปเทวดาครับผมแป๊บนึงนะครับ นี่ไงท่านผู้ชม เห็นไหม เหมือนเป็นรูปปู่ฤาษีเหมือนเป็นรูปเทวดา นะครับนี่นี่นี่ที่ผมโดน เห็นไหมขาวๆแดงๆ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เห็นเห็นเห็น นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เห็นไหม ที่ผมโดนโดนต่อยเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
ตรงนี้นะครับเป็น อันนี้อันนี้คือว่าเรียบร้อย
แม่นแม่นมีสามมีหนึ่ง
โอ้อาวิน หัวแต่เห็นแบบนี้เลย ท่านผู้ชมจริงๆนะท่านผู้ชม
เฮ้ยอิหยัง
ยัง
ทูบใหม่
เลขทูบโอเคนะโอเคทูบเอา
เลขถูกเบิ่งแล้วเนาะ
เบอร์ดูแล้วเลขทูบสี่หนึ่งสามนะครับอ่า มีอะไรไหมอาวิน
อันนี้ อันอันนี้มีสามมีหนึ่ง อิหยังนี่บ่บ่เข้าใจมีสามมีหนึ่ง
เอาสิ ถอนออกมาเลยอาวิน
เฮ้ยบ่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 ต้องย้าย
มันไม่ได้ง่ายคือว่าทำความสะอาดให้เพิ่นไหม ทำความสะอาดให้เพิ่น
อาจจะไปถือนี่
เอาตอนถือของอาวินก่อน
ถือผม
คือทำความสะอาดให้เพิ่น
ลองเห็น
ทำความสะอาดให้ปู่ก่อนท่านผู้ชมนะ
ขออนุญาตประคำเด้อสาธุ
ทำความสะอาดแล้วก็จั่งให้เพิ่น ได้บ่เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม
อาวินมีเหล็กมาอีกเห็นปะ มาอีกนั่นเห็นปะ มีเหล็กมาอีกอาวินรอบรอบปูเพิ่นเลย ท่านผู้ชมครับจริงๆนะ โอ้โคตรลูกเลยอาจอยเนาะ
อืมอืม
อืมอืม
รอบได้บ่อาวิน ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูหมดหมดจุด
มีมีหอนนี่มีหอนนี่
เก้าหาซี โอ้ท่านผู้ชมเลขมาหมดเลย
อยู่หลังบ่มี
หลังมาวินปะ
บ่มี มีด้านนี้มี
โอ
สามหนึ่ง้เก้าโอ้ย
โอ้ยังเกาะ
สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันเป็นเลขยังไง ไม่แน่ใจเป็นสามหนึ่ง
นี่นะท่านผู้ชม
สามหนึ่งเก้าแล้วก็มาเก้าเก้า
เนี่ย
เนี่ยเนาะค่ะสื่อมีสื่อพร้อม
อืมเอาอ่านถ่ายก่อนเลย
พระฤาษีทัศนมงคล
อาวิน อาวินถือกล่องก่อน เดี๋ยวนะทีเดี๋ยวเบิ่ง คน
เอาน้ำล่างบ่
ทำความสะอาดน้ำล้างเพิ่น
อืม
อ๋อค่ะท่านผู้ชม
เอาว่างวดนี้ปัญหาแน่นอน ที่เลยมีความรู้สึกแบบนี้
อืม
มีความรู้สึกจั่งซั้น
เพราะว่าเพิ่นอยากให้เราเห็นเพิ่นทุกอย่างชี้แจ้งชี้จุดทุกอย่าง
อืม เออ
เนาะ
นะครับท่านผู้ชม
เฮาเฮาเฮาเอิ้นเพิ่นว่าปู่ฤาษีกลางป่าใหญ่มันบ่แม่นเนาะ
แม่นแม่นบ่แม่น
นี่เพราะว่าเพิ่น
นี่
ที่เพิ่น
มีชื่อพร้อม
สามหนึ่ง
อันนี้อิหยังนี่
สามหนึ่งเก้า แล้วก็จุดเก้า
อันนี้สองห้า
อืมแล้วก็มาทางนี้
สองห้าตุลาสองห้าสามห้า
ก็จะเป็นเก้าเก้า นะครับ แล้วก็จะเขียนว่า
แล้วก็
ยี่สิบห้าตุลาสองห้าสามห้า
อันนี้อิหยังเจ็ดสามหนึ่งหมายถึงอิหยัง
แมน นะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นเจ็ดสามหนึ่ง
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่ นะครับ
เฮ้ย
อืม
เจ็ดสามหนึ่งเก้าห้าสี่
เอาวินเห็นมา
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ
ไทยก่อนเลย
นี่นี่
เบิ่งทีละคน
นี่ เก้าห้าสี่
อืม
แล้วก็เห็นเป็นเจ็ดสามหนึ่ง ณจุดตรงนี้เด้ออร่อย
เอาเลขถูกกับหนึ่งสามสามหนึ่งก็มี
แมนแล้วก็มาที่
อืม
สองห้าสามห้า
แม่นค่ะ
มาที่ยี่สิบห้าตุลา
แม่นค่ะ
แล้วก็มาที่ สามหนึ่งเก้ากับเก้าเก้า
อ่าสาม สามหนึ่งอีหยังน่ะตัวนั้นบ่แม่นสามหนึ่งเก้าเด้
โมเมน สามหนึ่งสอง
สองก่อน
เออเอาวินสามหนึ่งสอง
โอ้เลขสองตัวน่ะ
อืม
สามหนึ่งสองกับเก้าเก้า
สามหนึ่งสองกับเก้าเก้า
นี่นะครับเอาให้ดูดูนะ
อืม
สามหนึ่งสองกับเก้าเก้านะ
อืม
แล้วก็จะเป็นยี่สิบห้าตุลา
แม่นค่ะ
สองห้าสามห้าเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะ อ่าแล้วก็จะเป็น เจ็ดสามหนึ่ง นะครับ เจ็ดสามหนึ่งกับเก้าห้าสี่
อ่าแม่นค่ะ
ณจุดตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะ อ่าโอเคนะครับ ตามนั้นเดี๋ยวจะให้มาวินถ่ายแล้วก็ ชื่อเพื่อนชื่อว่า พระฤาษีทัศนมงคลครับผมนะครับงวดนี้ปังแน่นอนครับผม
ปังแน่ค่ะ
โอ้สาธุ
ปังแน่นอน
ส
สาธุ
ครับผมปังแน่นอนปังแน่นอนครับผมให้เห็นชี้แจ้งชี้ชัดขนาดนี้นะครับ
าธุสาธุ สาธุสาธุ
อ่า
นะ
กับปู่
นะครับ
ครับท่านผู้ชม
ฤาษี
ป้า
น้องพี่นะ
โอ้คนคนที่ลุกเลย
ขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชมนะ
แสดงว่า มางวดนี้ปู่เพิ่นให้รู้ชื่อ
คนไหน
ปูประไทยรู้ซื้อเลยท่านผู้ชม
อ่า
มาครั้งนี้รู้ชื่อ
เดี๋ยว
รู้พศ
ดูนะครับ
รู้วันทุกอย่างปู่ให้เห็นหมดทุกอย่าง งวดนี้ผมว่ามาแน่นอน นะครับท่านผู้ชมนะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะปังแท้ค่ะท่านผู้ชม
ปังแน่นอน
สามหนึ่งสองครับนี่ตรงนี้สามหนึ่งสอง
ปังแน่ค่ะท่านผู้ชมกับปู่ฤาษี
สามหนึ่งสองครับ
ปู่ฤาษีทัศนมงคลเนาะค่ะ
แล้วก็มาตรงนี้เป็นเก้า
แมนปังเนี่ยอา
อืม
นะครับท่านผู้ชมนะ
เก้าเก้า
โอ้โหท่านผู้ชม
สองห้า
บ่น่าเชื่อว่าปู่เพิ่นจะเห็นเบิดซุอย่างซุแนวเนาะ
ตค
เปิดไห้แน่นอนท่านผู้ชมเลย
ค่ะเนาะเพิ่นให้แท้เนาะค่ะ
ห้าสามห้า
นะครับนี่ครับบริเวณป่า
เด้อปู่ฤาษีทัศน
นี่ข้างหลังจะเป็นป่าหมดเลยท่านผู้ชม
ด้านนี้นะครับท่านผู้ชม
มงคลเนาะค่ะ
ป่าป่าแล้วก็จะเห็นต้น
มาถูกมาถ่ายรูปเอา
ต้นที่อยู่ใหญ่ๆตรงนี้
ขอให้
เจ็ด
สามโตตรงๆเนาะค่ะ
สามหนึ่ง
มา
ซึ่งเป็นงวดของวันที่สิบหก
เจ็ดสามหนึ่งนะครับ
สิงหาสองพันห้า
เจ็ดสามหนึ่ง
อืม
ร้อยหกสิบหกนี้เนาะค่ะ
เจ็ดสามหนึ่งแล้วก็
สาธุเด้อปู่ขอให้ปังๆ
เก้าห้าสี่นะครับท่านผู้ชม
นะครับ ขอตามนั้นดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ
นะครับแล้วก็ชื่อ นะครับ
กับพระนอนเนาะ
ชื่อ พระฤาษีทัศน
มงคลโอ้สื่อเพิ่นงามเนาะสื่อเพิ่นมวลเนาะ
มงคลนะครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมเนาะ เอาแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งโอ้โหผมฮือฮามากมาครั้งนี้ได้เห็นชื่อได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอให้ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะใครที่กดไลค์กดแชร์งวดนี้ท่านผู้ชมได้สามตัวตรงๆแน่นอนนะครับนะครับสำหรับนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้านะครับสำหรับนี้สวัสดีครับผมกับปู่ฤาษีหรือว่าพระฤาษีทัศนะ มงคลนะครับผมนะ ก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับสวัสดีครับ
มงคลมาพี